บ้านสองชั้นทรงไทยประยุกต์ในย่านลาดพร้าวเงียบสงบในยามเช้า แสงแดดลอดผ้าม่านเข้ามาอย่างอ่อนโยน ห้องครัวมีกลิ่นข้าวสวยหอมลอยคลุ้ง แรงกระทบของจานกับเคาน์เตอร์ไม่ดังจนเกินไป แต่ก็ไม่เงียบเสียจนเจ้าของบ้านจะไม่ได้ยิน รัชนี หญิงสาวในชุดผ้าฝ้ายแขนยาว สีอ่อน เดินลงจากบันไดอย่างเชื่องช้า เธอไม่ใช่คนขี้ระแวง แต่สิ่งที่เธอได้ยินในช่วง2-3วันมานี้ มันทำให้เธอรู้สึกบางอย่างได้ เสียงช้อนส้อมกระทบจานไม่ดังเกิน แต่เรียบร้อยเกินมนุษย์คนหนึ่งจะทำได้ในทุกเช้า บ้านสะอาดเกินจำเป็น แม้เธอจะชอบความเรียบร้อย แต่ไม่ใช่ถึงขนาดที่กระถางต้นไม้จะถูกเลื่อนระยะห่างให้เท่ากันเป๊ะๆทั่วบ้าน ตื่นแต่เช้าอีกแล้วเหรอมน เสียงเธอเอ่ยขึ้นเบาๆ เมื่อเดินมาถึงประตูห้องครัว หญิงสาวที่กำลังวางผักลงในตะกร้าล้างชะงักไปเล็กน้อย ก่อนจะหันมายิ้มด้วยท่าทางเรียบร้อยแบบที่เธอทำเป็นกิจวัตร ตื่นนานแล้วค่ะคุณผู้หญิง หนูไม่อยากให้บ้านรก มนตอบพลางลดสายตาลงต่ำเหมือนหญิงไทยในอดีต รัชนีพยักหน้าเบาๆ ก่อนจะเดินเข้าไปเปิดตู้เย็น หยิบน้ำเย็นออกมารินใส่แก้วข้างตัว เมื่อคืนเห็นไฟห้องครัวยังเปิดอยู่ตอนเที่ยงคืน มนยังไม่นอนอีกหรอ หนูเช็ดพื้นค่ะ เห็นว่าคุณผู้ชายเดินไปมา พื้นมันเปื้อน เธอพูดเบาๆ แต่คำว่าคุณผู้ชายในปากของมนทำให้รัชนีสะกิดใจอย่างแผ่วเบา รัชนีไม่ใช่คนใจร้าย และเธอไม่ได้คิดลบกับใครง่ายๆ โดยเฉพาะกับมน เด็กสาวจากต่างจังหวัดที่ส่งใบสมัครแม่บ้านหลังจากแม่ทองสุข ผู้รับใช้คนเก่าแก่ของบ้านเธอเกษียณกลับบ้านที่สุพรรณ เธอเลือกมนเพราะดูเรียบร้อย ไม่มีรอยสัก ไม่มีมือถือแพง ไม่มีเครื่องสำอาง แต่งตัวมิดชิด พูดน้อย ก้มหน้า ที่สำคัญคือ เธอขยันอย่างน่าประหลาด3วันแรกมนทำงานในบ้านได้โดยไม่มีที่ติ เรียบร้อยและเหมือนรู้ใจทุกอย่างที่เจ้าของบ้านต้องการ แม้แต่คุณวิทยวัฒน์สามีของเธอซึ่งเป็นทนายความ ก็เอ่ยปาก เด็กคนนี้น่าสงสารดีนะ ดูไม่รู้จักโลกเลย รัชนีเพียงพยักหน้า แต่ลึกๆแล้วเธอรู้ การที่คนหนึ่งไม่รู้จักโลก ไม่ได้แปลว่าไม่มีพิษ เย็นวันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังเดินออกจากห้องทำงานเล็กๆชั้นล่าง เสียงหัวเราะเบาๆของมนกับคุณวิทยวัฒน์ที่ระเบียงหลังบ้านทำให้เธอชะงักฝีเท้าโดยไม่รู้ตัว มันไม่ใช่เสียงที่ลึกซึ้ง ไม่ใช่คำหวาน ไม่ใช่การเกี้ยวพาราสี แต่เป็นความรู้สึกประหลาดที่เกิดจากแววตาที่ทอดนานกว่าที่ควรจะเป็น